สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติด
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกชวนเพื่อนๆมาแต่งหน้าเก็บเหนียงนะคะ อายุเยอะเหนียงก็จะมีนะคะ ก็มันจะอ่อนย้อยอยู่แล้วค่ะ ยิ่งอายุเยอะๆเท่าไหร่ยิ่งย้อยเท่านั้นนะคะ วิธีที่แก้ง่ายที่สุดคือศัลยกรรมนะคะ ศัลยกรรมในที่นี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะไปร้อยไหม <laughs> ฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์ แต่วันนี้เรามาเสกเหนียงให้หายวับจับตากันเลยนะคะโดยที่ขั้นแรกนะคะ หน้านุกก็จะแบบเกลี้ยงๆเกลาๆนะคะ วันนี้นุกใช้เซรั่มลำไยนะคะ ซึ่งอันนี้นุกใช้ไปอยู่ประมาณสองวันนะคะ เดี๋ยวเจ็ดวันผ่านไปเราจะมารีวิวกันค่ะว่าเซรั่มลำไยนี้ดีกับสาววัยสี่สิบอย่างเราอย่างไรนะคะ ทีนี้นะคะแพ็กเกจจิ้งเจ้านี่มันก็เป็นประมาณนี้เลยเนาะ นะคะนุกจะใช้นะคะหลังจากล้างหน้าเสร็จนะคะ เราก็ใช้นะคะ นิดนึงนะคะเพื่อความชุ่มชื่นนะคะ เจลมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวค่อยมารีวิวแบบละเอียดนะ นุกก็จะเตรียมหน้าก่อนแต่งกันก่อนค่ะ วันนี้นะคะ นุกไม่ใช้ primer เลยนะคะ ก็คือจะแบบแต่งหน้าไปเขาเรียกอะไรนะ ไปเก็บเหนียงไปจ่ายตลาดนะคะ ลงก่อนค่ะ เอาละ นุกจะทิ้งไว้ให้มันแห้งก่อนนะ ให้มันเซ็ตเป็นชั้นๆนะ เดี๋ยวไม่งั้นมันจะเขาเรียกอะไรนะ มันจะไปทับถมทับถมทับถม แล้วก็มันจะเป็นเป็นด่างค่ะ เป็นด่างนะ หลังจากนั้นนะคะ นุกก็ลงนะคะ คือวันธรรมดาวันธรรมดา นุกก็จะใช้ เอ เอ ครีมตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็น เอ เอ ครีมประมาณว่าป้องกันนะคะ คือนุกชอบอย่างหนึ่งคือ เอส พี เอฟ มันถึง สี่สิบห้า และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือมีความรู้สึกว่าไม่เป็นสิวนะ ก็เอาออกมานิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีกดลงไปนะคะ สี่สิบ ก็สวยได้นะ แต่อันนี้แต่งหน้าไปตลาดนะ นะคะ ก็ไม่ลงรองพื้นอะไรนะมากมายนะคะ ก็คือแบบว่าให้หน้าดูฉ่ำโกลนิดนึงนะคะ ก็คือหน้านุกนั่นดี แต่ว่าเดี๋ยวจะมาสอนแต่งหน้าสไตล์เกาหลีเกาหลีกันอีกนะคะ ก็คือสาวเกาหลีแต่กลิ่นไม่ไม่ดีนะอันนี้ <laughs> ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นคือไอ้เจ้าของไอ้ตัวเนี้ยมันกลิ่นเหมือนน้ำมันอะไรสักอย่างนึงอะค่ะ เขาบอกมีส่วนผสมเลยนะ เคที่ดอตัวนี้นะคะ มันมีน้ำมันอยู่นะ มันจะกลิ่นเหม็นๆนิดนึงอะ <laughs> นะคะ เราใช้วิธีกดค่ะ กดให้แน่ไปนะ อย่าทาปื้อปื้ออย่างเงี้ย เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยนะคะ มันก็กบได้ไม่เท่ารองพื้นนะคะ ให้ลงมาถึงคอนะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นคอดำอีกนะ เดี๋ยวเราจะเก็บเหนียงกันนะคะ ขอแบบตบๆก่อนนะ ตบให้ถึงไรหูตรงนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้แบบมันกลมกลืนอะ นุ๊กไม่ใช่เป็นคนแต่งหน้าเก่งนะคะ แต่แต่งได้นะระดับหนึ่งนะคะ ก็คือตอนนี้อยากไปเรียนแต่งหน้าเหมือนกัน แบบอยากแต่งให้โปรโปรขึ้นนะ แต่อันนี้คือแต่งหน้าเก็บเหนียงธรรมดานะคะ ก็ ก็ใครมีที่เรียนดีๆนะคะ แนะนำได้เลยนะคะ ว่าเรียนที่ไหนดีอยากไปเรียนอยู่เหมือนกันนะคะ คืออยากเรียนแบบพื้นฐานให้ครบอะ แต่ขอเน้นย้ำเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าวันธรรมดาทำงานนะจ๊ะ เนี่ยเวลาเราตบลงไปเนี่ยมันจะไม่เป็นคราบระหว่างวันให้ตบนะคะ ใช้ฟองน้ำตบตบตบอย่างเงี้ยค่ะ ห้ามปาดเลยนะคะ สาวๆ เอาละค่ะ ทีนี้มีขั้นตอนสำคัญนะคะ มันก็เขาเรียกอะไรนะ ประมาณณระดับหนึ่งนะคะ ไม่ถึงกับหมดนะ ไอ้รอยดำรอยอะไรของเรานะคะ ทีนี้นุกก็จะใช้ปากกา อันนี้เดี๋ยวนุกมารีวิวให้นุกใช้จนเยินเลยเห็นปะ มันร้อยกว่าบาทเองอะ ใช้นิดนึงนะคะ ขีด เก็บอันที่เป็นรอยดำรอยแดงต่างๆนะคะ เราก็มีรอยเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะ อายุเยอะๆนะคะ ทีนี้เราก็ตบกลับไปค่ะ ตบมันเข้าไปนะคะ ระวังตกล่องหน่อยนึงนะคะ ตรงใต้ตาอย่าให้ชิดมากนะคะ ตบอย่างเดียวค่ะ ตบลงไปค่ะ ค่อนข้างต้องระวังหน่อยนึง ใครที่ขอครีมนะคะ ลดรอยดำ เอ้ย รอย รอยตีนกานะคะ เดี๋ยวนุกจะมาสอนทำนะคะ แบบ double วิตามินอีเลยนะคะ กำลังหาของอยู่สองสิ่งนะคะ เดี๋ยวได้มาทำนะ เสร็จนะคะ ทีนี้เราก็ได้หน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือลง ลง ลง เอ เอ ครีมไปเรียบร้อยนะคะ นุกนะคะ ในส่วนของ <laughs> นุกลงแค่ เอ เอ ครีมนะคะ กับคอนซีลเลอร์นิดหน่อยนะ ไม่ได้ลงแบบว่ารองพื้นแบบนาเตอร์นาเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราใช้นะคะ stick ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นของนะคะ เป็นของศิวนานะคะ ก็มันจะมีข้างบนเป็นอย่างนี้ นะคะ เป็นเฉดดิ้งนะคะ เป็นเนื้อครีมเราต้องลงก่อนนะ อันนี้ก็เป็นสีขาวนะคะ เราก็ลงในส่วนของสีขาวกันค่ะ ลงตรงนี้ก่อนนะคะ ทีนี้ข้างตรงนี้อีกนะคะ เป็นตัว วี ค่ะ นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้นะคะ ทีนี้เราพูดถึงเหนียงกัน เหนียงมันจะอยู่ใต้คอค่ะ นุกจะเฉดนะ หน้านุกจะบวมๆนิดนึงก็คือตรงเนี้ยจะมีเยอะ นุกก็จะเฉดประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ทีนี้นะคะ เรามาเก็บเหนียงกันค่ะ เหนียงของเราอยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ลงไปเลยค่ะเหนียง แล้วก็เดี๋ยวลงด้าน ด้านจมูกนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็ใช้อันนี้เหมือนเดิม แต่ว่าเราจะใช้เฉพาะตรงไฮไลท์ก่อนนะ เก็บค่ะ แล้วค่อยมาเอาตรงที่มันเป็นดำๆอะนะคะ คือหน้าเราเราต้องรู้แล้วว่าตรงไหนมันอยากลบให้อยากให้แบบลบลบอะค่ะ เราต้องรู้ตัวเราเองนะ นี่ก็ลบ จุดๆๆๆนะคะ ทีนี้เราก็เริ่มมาเก็บเนี่ย เอ้ย เริ่มด้านข้างนะคะ ตบไป เห็นไหม หน้ามันเริ่มมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ตบค่ะ อายุเยอะเนี่ยเหนียงมาแน่นอน <laughs> นะ ทีนี้นะคะ เราก็เริ่มเก็บเหนียงกันด้านตักด้านนี้นะคะ ปึ๊บ นะคะ เซตทุกอย่างด้วยแป้งฝุ่นนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ทุกอย่างด้วยแป้งฝุ่นนะคะ อย่าลืมนะคะ สำคัญ แป้งฝุ่นเราก็เกาะๆอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เราคัดเบ้าตานะ อันนี้นุกไม่นุกข้ามเลยนะ เดี๋ยวค่อยมานั่นนะ เดี๋ยวนุกคัดเบ้าตาไว้ก่อน นี่ เอ๊ะ
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน มาดูเอาเอง
ไม่รู้ เดี๋ยวเลย แป๊บนึงเพิ่งแก๊ปซี่ปากก่อน ทีนี้นะคะเราก็จะได้โครงหน้าประมาณนี้นะ แต่เพื่อความเขาเรียกอะไรนะ เก็บเหนียงให้เด่นชัดนะคะ แล้วก็ เฉดดิ้งให้แบบว่าไฮไลท์ให้แบบว่าพุ่งออกมาเลยนะ ก็ใช้สีขาวนะคะ เป็นเขาเรียกอะไรนะ ถ้าเราไม่มีเราก็ใช้พวก palette อย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ เราก็ทำในส่วนของที่เราอยากให้มันพุ่งก่อนนะ อย่างแรกคือนุกต้องการตบกบใต้ตาดำนะคะ ก็นะคะ ลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้นะคะ ก็ใช้ palette อย่างลักษณะอย่างนี้ได้นะคะ นะคะ อ่า ทีนี้นุกก็ต้องการให้ไฮไลท์ตรงนี้ จมูกนุกพุ่งๆหน่อย นุกก็เอาเลยใส่เลยค่ะ ท่านผู้ชม เคาะหน่อยนะคะ แปรงนะคะ เอาตรงไหนอยากพุ่ง เอาไปเลยค่ะ นะคะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนที่เราอยากปกปิดนะคะ ก็คือตัวส่วนส่วนของเขาเรียกอะไรนะ ส่วนที่ว่า เป็นส่วนที่เป็นแบบ เอ่อ ทีนี้เราต้องการปิดในส่วนนี้ใช่ไหมคะ ให้เราเลือกนะคะ แบบฝุ่นนะคะ เฉดดิ้งแบบฝุ่นอีกทีหนึ่งนะ หรือไม่ถ้าใครไม่มีนะคะ ก็ให้ใช้แป้งฝุ่นนะคะ ที่ผิวนะคะ ต่ำกว่าเบอร์นิดนึงนะคะ ต่ำกว่าผิวหน้าอันหนึ่ง ก็คือเข้มกว่าผิวหน้านะคะ เราก็เฉดค่ะในช่วงนี้นะคะ เห็นไหม เราก็จะได้แบบว่ามิติมาเลยนะคะ เห็นไหมคะ มิติมาเลยนะคะ มิติแบบว่าไม่ต้องแบบอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ไปเลยนะ เดี๋ยวนุกจะพอดีนุกจะได้ซีวนามาใหม่อีกอันหนึ่งนะกำลังจะคิดว่าจะเอามาให้ดูว่าเนื้อ shimmer เป็นยังไงนะคะ ก็อย่างนี้นะคะ ก็นี่ค่ะ ปึ๊บปึ๊บนะคะ ทีนี้ส่วนที่เป็นใต้คอของเรา เหนียงของเรานี่แหละค่ะ แต่งหน้าเก็บเหนียงกันนะคะ สี่สิบแล้วเหนียงมีแน่นอนค่ะ เก็บค่ะ เก็บให้หมดนะคะ ไม่ให้เหลือเลยนะคะ เหนียงคืออยู่ช่วงช่วงเนี้ย อย่าลืมเป็นอันขาดนะจ๊ะสาวๆ แค่นี้เราก็ได้นะคะ โครงหน้าใหม่ <laughs> โดยที่ไม่ต้องไปทำศัลยกรรม เหนียงหายไม่ต้องร้อยใหม่นะจ๊ะ ค่ะ แค่นี้เราก็ได้หน้าที่ไม่มีเหนียงนะคะ ไปเดินตลาดนัดกันแล้วนะคะ วันนี้นุ้ไม่รู้จะช้อปปิ้งอะไรนะคะ เพื่อมาทำเมนูเด็ดอะไรกันก็รอดูกันนะคะ แค่นี้นะคะ หน้าก็ไม่มีเหนียงกันแล้วนะคะ ลองไปใช้เทคนิคนี้นะคะ ในการแต่งหน้าลดเหนียงกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกก็จากลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home และทีมงานด้วยค่ะ และอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะสาวๆ